ใครที่ผ่านมาเจอ Random นี้นะคะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ไหมอ่ะมา แม่หมอขอ3ใบค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะที่คุณหวังที่คุณปรารถนาอยู่นะ มาดูกันว่าคุณนะคะจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาไหม ขอ3ใบค่ะ เอาตกมาแล้วใบหนึ่งนะคะ10ถ้วยนะคะ ขออีก2ใบค่ะ ว้าวไพ่ดาบ และอะไรเอ่ย4เหรียญนั่นเองนะคะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับนะคะเป็น นี่ค่ะเด็กถือดาบ โอเค <coughs> มีความรู้สึกว่า คุณค่อนข้างรอในสิ่งนี้มานานนะคะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนานจนบางคนเนี่ยถึงกับท้อไปเลยว่า เราจะได้ในสิ่งนั้นไหมในสิ่งที่เราปรารถนาไว้ไหมอะไรเงี้ยสิ่งที่ขอที่อะไรก็ตามแต่เนี่ยมีการเฝ้ารอมาเนิ่นนะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณจะสมหวังค่ะคุณจะสมปรารถนาในสิ่งที่คุณคิดคุณหวังเอาไว้นะคะ เห็นถึงความกังวลนะคะความกลัวที่จะไม่ได้สิ่งนี้นะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะอย่ากลัวอย่ากังวลนะคะไม่ว่าคุณเนี่ยนะคะจะหวังอะไรก็ตามแต่นะคะคุณมีโอกาสนะคะที่จะสมหวังสมปรารถนาอย่างคุณคิดคุณหวังเอาไว้แน่นอนนั่นเองจ้าแล้วก็อีกหนึ่งที่แม่หมออยากแนะนำนะคะ ให้คุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรทำใจให้มันสบายสบายกว่านี้แล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะเอาแต่กลัวเอาแต่กังวลแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็ตั้งคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะสมหวังเมื่อไหร่จะสมปรารถนาโดยที่ตัวเราเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ ลงมือหรือทำอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรช่วยลงมือทำอะไรที่มันช่วยให้สมหวังเร็วๆอ่ะให้สมปรารถนาเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะอันนี้ในกรณีของคนที่อาจจะหวังเรื่องการงานหรืออะไรแบบนี้บางคนแบบกลัวกังวลนะคะ แล้วก็ไม่กล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรนะคะให้เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ลงมือทำอย่ากลัวปล่อยใจให้สบายสบายนะคะนั่นแหละมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะสมหวังอย่างคุณคิดคุณหวังเอาไว้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ค่ะ